กล่าวสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะผมนะ วันนี้พี่จะเข้ามาเล่นใน map นะผม Basinet นะ Bad Basinet ก็เป็น map แนว FPS นะผมนะ แนวยิงมันๆเลยนะผมนะ ก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่รู้หรอกนะผม ก่อนหน้านี้พี่ก็เป็นช่องไลฟ์แนวเล่นแนว Blox Fruits นะผมนะประมาณนั้น ก็แนวฟาร์มนะผมช่วยแบกดงแบกดันนะผม แต่วันนี้ก็เปลี่ยนแนวนิดนึงนะผม เนื่องจากว่า Blox Fruits เซิร์ฟ วี ไอ พี พี่ ยังเติม Robux ต่ออายุอยู่นะผมนะกำลังจะเติม Robux ต่ออายุ ซึ่ง Robux มันเข้าช้ามากนะผม โอเค พี่ก็เลยเปลี่ยนเกมมาเล่นเป็นเกมนี้นะผม ก็ไปเล่นมาสักพักแล้วนะผมไป test ระบบอะไรนู่นนี่นั่นมาแล้วนะ เลเวลก็จะอยู่ที่หกเลเวลแล้วนะ โหพี่ก็ไปแอบเล่นมานิดนึงแล้วนะครับผม ก็สนุกดีนะ จากที่ไปเล่นมานะผม นี่ติดไปเลยนะผมวิบเรียบร้อย คือพี่ไปเล่นปลดมาเยอะแล้วนะผม ประมาณเลเวลปืนนี่ก็เลเวลหกแล้วนะ แต่ยังไม่ได้มาแต่งปืนทีนะ ระบบดีมากนะผมนะ movement อะไรการขยับการเคลื่อนไหวตัวคือแบบโอเคเลยนะผม ก็นี่นะผมมีปืนเยอะแยะเลยนะผมนะ ให้น้องเลือกปลดล็อกเลยนะ นี่นะผม ดูดีนะผมนะ ปืนเยอะมากนะ นี่ครับผมนะ แนะนำระบบเกมนะผม พี่ว่าเออเกมแนวนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ พี่ก็ไม่คิดว่า Roblox มันจะมี map ประมาณนี้ด้วยนะผม ก็เลย เออ ลองเข้ามาเล่นดูนะผมนะ เป็นการแนะนำเป็นในตัวด้วยนะผมนะ เป็นเกมแนว FPS นะผม มานี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ โอเค พี่ก็ยังดูไม่หมดหรอกนะผมแต่ระบบมันรู้สึกว่ามันทำมาโอเคนะผมทำมาเยอะมาก มีแต่งตัวด้วย <laughs> เฟี้ยวนะผม แต่งตัวได้ด้วยนะ นี่ดู ดูดิ เออ มีเลือกสีผิวด้วย ต้องดำเมี่ยมเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย หมวกด้วย ใส่หมวกอะไรดี นี่แล้วกัน เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ใส่แว่นดีกว่า เออ ใส่แว่นด้วยนะผม นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้นะผมช่างมัน โอเค มายิงให้ดูเลยดีกว่านะผมนะ จากการที่พี่ไปแอบเล่นมานิดนึงแล้วนะผมนะ ก็ไม่ขักหรอกนะ เออ บอกไว้ก่อนนะ นี่นะผมนะ ภายในเกมก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็แล้วแต่แมปนะผมนะ บาง ก็แต่ละรอบไปมันจะจบนานอยู่นะผม ใช้เวลานะ อันนี้พี่ก็เข้ามาตอนกลางเกมนะผม ก็ไปเปิดคลิปมานะ ก็เลยกลางเกมเลย ตอนแรกพี่ก็เล่นอยู่นะผม เล่นเรื่อยๆนะผม เล่นสักพักแล้ว ก็สนุกดีนะผม พี่ว่า เฮ้ย อันนี้พวก เอ้ย โอเคนะผม ไม่กากนะ เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่กาก ตายแล้วนะ <laughs> น่าจงจาน นี่มีสไลด์ด้วยนะผมนะ กดปุ่ม C เป็นการสไลด์นะ ปุ่มชิปเป็นวิ่งนะผมนะ สไลด์ย่อได้ด้วยนะผมนะ แต่ที่เห็นอีกอันนึงมันคือปุ่มนอนนะ แต่ไม่รู้เขาทำยังไง ก็ยังไม่ได้รู้อะไรระบบมากมาย นี่นะผม ดูการยิงนะผม มีกระสุน กระทรงกระสุนย้อยด้วยนะผมนะ ที่ว่ามันเขาทำระบบมาโอเคเลยนะผม ได้ assist ไปนะผม กากๆอย่างพี่เอา assist ก็พอแล้วอะไรอย่างงี้ assist อีกแล้วนะครับผม โอ้เพื่อนยิงตายไปก่อนละ แม้ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเราจะไม่ตายนะ โอเคนะผมเราได้แล้วหนึ่งคิวนะ โอเคแล้วผมก็ลื่นไหลมากเลยนะผม จะบอกว่าคอมพี่กากมากเลยนะทุกคน คือแบบนี่ขนาดอัดคลิปนะผม อัดคลิปคือแบบตอนนี้อัดคลิปทุกคนอาจจะเห็นภาพแบบเอ้ยกระตุกนะผมนะ แต่ถ้าไม่อัดมันก็ไม่กระตุกแล้วครับผม แต่คอมพี่มันกากนะผมนะ น้องต้องเข้าใจนะผม ประมาณนั้น อุ้ย นี่ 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 skill ยิงขั้นสุดยอดนะผม ตายอีกแล้ว อะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห เกือบที่โหลเลยนะผม อุ้ย เกือบที่โหลเลยนะ ตายนะผม ตายอีกหนึ่งนะผม อ่า เราไม่เก่งยิงตรงๆนะผม เราเราชอบหลอยนะผม ที่เห็นคนอยู่ในนี้นะ ไม่รู้ขึ้นยังไง นี่มีระบบปีนปงปีนป่ายด้วยนะผม แต่ปีนถึงสูงมากๆก็ไม่ได้นะผม ที่ว่ามันก็ทำระบบมาโอเคเลยนะ ดูนะผมนะ movement อะไรดีนะ โอ้ยชุด สไลด์หลบนะผมเฟี้ยว บอกเลย ใครไม่เล่นพลาดมากนะผมนะ สนุกจัด เอ้า พี่กำลังยิงอยู่เลย มีคนมาหลอยตูดพี่ ไม่นะ ชอบเข้าหลังเราเลย เฮ้ย เมื่อกี้มีคน นะผม เดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดูสักเกมแล้วกันนะผมนะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ตามเข้ามาเล่นกันเองนะผมนะ เดี๋ยวพี่ทิ้งชื่อเซิร์ฟไว้นะผม เล่นจบตานี้ไปแล้วนะผมนะ อุ้ย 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 เล่นโชว์ไก่น้องๆนะผมนะ โชว์ให้ดูว่าพี่ไก่แค่ไหนนะผม อุ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว ไม่ ทำไมนายถึงชอบหลอยเราฮะ ไม่น่ารักเอาซะเลย Victory นะผมชนะไปนะ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม ดูดิยิงไปกี่ตัว <laughs> ยิงไปแปดตัวนะผม ตายไปสี่ kill death สองนะผมนะ assist หรือเปล่า ไม่ใช่ ping พี่ห้าสิบนะผม นี่นะ สามารถจัดสล็อตปืนได้ด้วยนะผมนะ สามารถเปลี่ยนปืนได้ เปลี่ยนตัวได้นะผม ปรับอะไรได้หลายอย่างเลยนะผม มี setting ด้วยนะผม มีปรับปุ่มได้ด้วยนะ เออ ทำไปเล่นไปนะผม เกมอย่างนี้ปรับปุ่มนะเฮ้ยนะ ดู นะ บ้าไปแล้ว โอ้ นี่อะไรเนี่ย ดูดูมีระบบหลายอย่างมาก คือแบบเขาทำมาดีอ่ะ คือแบบเออรับคงรับของตามเลเวลด้วยนะผมนั้น level up ก็มารับของประมาณนี้ได้นะผม ถ้าเลเวลตัวละครมัน up นะ ก็จะได้ปลดล็อกของอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ Royal Pass Royal Pass หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลเวลของนี่แหละครับ รับได้นะผม เอ๊ะทำไมพี่รับอันนี้ไม่ได้สีเขียว อ่าฮะบางอย่างก็ต้องเติมนะผม โอเค แต่รวมๆแล้วระบบเกมเขาทำมาดีนะผมพี่ว่า โอเคเลยนะผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมนะ เบสเอ้ย Bad Business นะผมนะ คือ แมปนะผม โอเค เดี๋ยวพี่จะทิ้งไอ้นี่ไว้ใต้คลิปด้วยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะผม สำหรับใครที่สนใจนะ มันจริงนะผมนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งมา นี่หลายปืนมากนะผม เฮ้ย แมปนี้ก็สวยนะเนี่ย เฮ้ย ลงน้ำด้วยด้วย <laughs> ลงน้ำไม่จมด้วย เนี่ยโห มันใช้ เอ เค ไม่ได้เลยนะ เราต้องเอาปืนที่เราแต่งมาเป็นอย่างดีนะผมมาสู้มัน ฉะนั้นพี่ใช้ไม่เป็นนะผม มันยิงทีละนัดอะ กาดไม่ได้นะผม skill ยิงพี่กากเกินนะผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะน้อง นี่ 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 นี่อะ เอาดิ เอาเปล่า เจอหน่อยบ้างล่ะนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำไมเขาแม่นจัง พี่ยิงเขาตั้งนาน เขาไม่กระเทือนเลย หมดแม็กด้วยประเด็นอะ อายเขาไหม สไลด์ยิง เอื้อแตก โอเค แตกแตก อ๋อ มันยึดจุดนะผมนะ ยึดจุดหรือเปล่า ประมาณนั้น เออ เราต้องไปยึดจุดนะผม เราต้องมาหลอยเขานะผมโอเคแล้วเราก็โดนหลอยต่อหนึ่งโอเคนะผม สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมนะ กด sub ให้พี่ด้วยก็จะดีมากเลยนะจ๊ะเป็นแมป FPS ที่โอเคเลยระบบ movement อะไรดีสุดยอดมากเลยครับผม โอเคงั้นวันนี้พี่ก็ขอจบนะครับผมนะเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะผมนะเป็นคลิปแรกที่พี่ทำเลย โอเคบ๊ายบายนะผม